สวัสดีครับพบกับผมโค้ชเอิร์ธครับอันนี้ EP ที่เท่าไหร่เอ่ย EP ที่ 5 นะครับผมก็ใน EP ที่ 4 เมื่อกี้ Fast Start Bonus ผมได้อธิบายและช่องทางรายได้แรกของการเป็นสมาชิกไทยธรรมนะคือเราสามารถแนะนำคนได้ตั้งแต่ยังไม่มีตำแหน่งเลยก็ท่านก็สามารถแนะนำคนและมีรายได้นะครับจาก Fast Start Bonus แผนสมาชิกแนะนำสมาชิกใหม่นะครับผมแล้วเขามียอดซื้อเราจ่ายค่าแนะนำให้นะครับเอาล่ะคราวนี้โอเค หลายๆท่าน เข้าใจแล้วในเรื่องของ Fast Start Bonus คราวนี้เราจะเข้าสู่ช่องทางในเรื่องของ Master Plan หรือแผนหลักแล้วเมื่อท่านผ่าน Fast Start Bonus นะฮะเราก็จะเข้าสู่เป็นผู้จัดการแล้วนะฮะเป็นผู้จัดการในตำแหน่ง แรกก็คือไพฑูรย์นะฮะซึ่งแน่นอนแหละการก้าวขึ้นมาเนี่ยเราจะมีช่องทางรายได้เพิ่มมาอีกแล้ว2ช่องทางการก้าวขึ้นมาจาก Fast Start ท่านจะก้าวมาอยู่ในช่วงของ Stair Step ครับใน Stair Step จะเกิดช่องทางรายได้เพิ่มมาอีก2ช่องทางคืออะไรบ้างในคลิปนี้ใน EP นี้ผมอาจจะมีการซอยย่อย2คลิปเหมือนใน EP ที่ผ่านมาคือ EP ที่4นะครับผมโอเคคราวนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะเมื่อท่าน เขาเรียกว่าผ่าน Fast Start คือมียอดสะสมเกิน 3,000 แล้วท่านอาจจะเห็นนะฮะใน EP ที่3ที่ผมอธิบายเรื่องภาพรวมท่านใด ยังไม่เข้าใจนะฮะว่าไพฑูรย์ตรงนี้มาได้ยังไงอาจจะเปิดมาเจอคลิปนี้เลย นะฮะแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะฮะ ให้ท่านกลับไปดู EP 3 ก่อน นะครับว่าการขึ้นตำแหน่งแต่ละ step มาไงนะฮะคราวนี้เมื่อท่านเข้าใจตรงนี้ปุ๊บแล้วนะฮะเรามาต่อกันตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ ในช่องทางรายได้เนี่ยในส่วนหรือกลุ่มส่วนตัวมันจะเกิดช่องทางรายได้ผมถือว่ามี2ช่องแล้วกันช่องแรกก็คือ ส่วนลดกลุ่มส่วนตัวนี่แหละเดี๋ยวเราจะอธิบายอาจจะเป็นในคลิปต่อไปใน EP ที่ 5.1 กับอีกอันนึงคือช่องทางรายได้คือในการซื้อในชื่อของตัวท่านเองอะฮะผมว่าใน EP 3 EP 3เหนือซะละ หลายๆท่านดูใน Master Plan อาจจะสงสัยไอ้10 15 20 25มันคืออะไรในตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ มันมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมอย่างที่บอกว่าเรามาอธิบายกันตรงนี้ มันคือเปอร์เซ็นต์ที่ท่านจะได้จากการซื้อในชื่อของตัวท่านเองซึ่งเรากำลังพูดถึงกันอยู่ว่ามันเป็นช่องทางรายได้ในส่วนลดกลุ่มส่วนตัวและเป็นช่องทางรายได้ที่2ในส่วนลดกลุ่มส่วนตัวเหมือนกันคือการซื้อในชื่อของตัวท่านเองก็คือที่เรากำลังจะบรรยายในคลิปนี้ครับ ถ้าท่านเป็นผู้จัดการระดับไพฑูรย์นะฮะท่านจะได้รับเขาเรียกว่าการซื้อชื่อของตัวท่านเองเนี่ย 10% นะฮะได้รับค่าคอม 10% เพทาย 15% มุกดา 20% และโกเมนจนถึง เพชรบริหาร 25% อย่างนี้คิดยังไงนะฮะมันคืออย่างนี้อ๋อเข้าใจแล้วมันคืออย่างนี้ใช่ไหมโค้ชเอิร์ธคือหมายถึงว่าถ้าเดือนนี้ผมซื้อสิ่งผมอยู่ตำแหน่งระดับโกเมนแล้วกันผมซื้อสินค้า10,000นะฮะก็คือ10,000 บาท 10,000 PV ผมคิดได้จาก 10,000 เอา 25% ไปคูณเลยใช่ไหมเป็นค่าคอมของผม ไม่ใช่ฮะเพราะว่ามันจะมีช่องทางการคิดอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะฮะในคลิปที่ 3.2 ว่าเราทุกอย่างเนี่ยใน Master Plan ถูกคิดจาก BV อีกทีเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะคิดตรงนี้ได้เราต้องไปทอน BV ออกมาก่อนมาผมมีตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างนะฮะในเรื่องของการรักษายอดหรือการซื้อในชื่อของตัวเราเองก็หมายถึงว่า ถ้าเราอันนี้ยกตัวอย่างที่ตำแหน่งมุกดาคุณ A เป็นตำแหน่งมุกดาใช่ไหมฮะ ก็คือเขาจะมี 20% แหละในการซื้อในชื่อของตัวเขาเองซื้อเกรฟ4พันรักษายอดราคา650 บาท นะครับผม มันต้องเอาไปคิด BV ก็คือเกรฟ10พันอยู่ที่ประมาณ 0.7 BV หรือท่านใดอยากรู้ BV ที่เกียจเอาไปนั่งทอนก็ไปดูได้นะฮะในเว็บไซต์ก็จะมี BV บอกไว้สินค้าทุกตัวแต่ถ้าเกิดคิดง่ายๆนะฮะ ก็คือเกรฟ10พัน650นะครับ ทอนออกมา 0.7 ก็อยู่ที่ประมาณ470ก็ไม่ประมาณแต่ตรงๆเลยคือ470 BV นะครับเพราะฉะนั้นเวลาการคิดในการซื้อของตัวท่านเองก็คือเอา470ไปคูณ 20% อย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นค่าคอมคือ84 บาทกับการซื้อเกรฟ10พัท1กระปุกในเรื่องของการซื้อรักษายอดตัวของท่านเองหรือการซื้อใส่ชื่อตัวเองนั่นเองถ้ามี10,000ก็เอาไปคูณ 0.7 นะฮะแล้วก็เอาตำแหน่งของท่านไปคูณก็เป็นง่ายๆยกตัวอย่างนะครับผมเอาละครับโอเคในช่องทางรายได้ที่2นะครับใน EP นี้หลายๆท่านน่าจะพอเข้าใจคร่าวๆ EP หน้าเรามาต่อเรื่องของแฟนเซ็ตหรือส่วนลดกลุ่มส่วนตัวหรือส่วนต่างกัน EP นี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ